ลองให้รีวิววันนี้นะครับ เสนอตอนหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์แบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเห็นคนที่อยู่หออยู่คนเดียวเลยมาเนี้ยดูนิยมกันมากๆเลย เรียกว่าแทบจะมีติดห้องกันเอาไว้เนี่ยไม่ต่ำกว่าคนละ1ใบเลยนะครับ ซึ่งมาทั้งทีเนี่ยก็เลยจัดมาเลยทีเดียว 3 ใบให้ดูกันนะครับ โดยราคามันเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ถือว่าราคาประหยัดทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็จัดมาลองดูนิดนึงแล้วกันจะได้พอเป็นข้อมูลให้สำหรับคนที่กำลังสนใจอยู่นะครับว่าเอ้ยถ้าเราอยากจะซื้อหม้อแบบนี้เนี่ยเฮ้ยตัวไหนเป็นตัวที่น่าซื้อน่าสอยที่สุด มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง โดยทั้ง 3 ใบนี้มันก็จะมีความคล้ายๆกันอยู่นะครับที่มันสามารถปรับระดับความร้อนได้ 2 ระดับ แล้วก็ด้านในหม้อเนี่ยก็จะมีการเคลือบกันคราบนะครับทำให้สามารถทำความสะอาดได้ง่ายไว้อยู่ แต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยสุดท้ายออกมาจะเป็นอย่างไร ก็นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองให้ดูกันครับ สำหรับก่อนอื่นเลยเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูเรื่องของวัสดุแล้วก็ดีไซน์ของทั้ง3หม้อกันก่อนแล้วกันว่ามันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มจากตัวที่สุดประหยัดที่สุดเราก็เห็นขายดีกันมากๆเลยครับ อย่างเจ้าตัวนี้ คือ ไอ้ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าถามว่ามันมีชื่อยี่ห้ออะไรอย่างไรไหมเนี่ยคือจริงๆด้านล่างเขาก็มีเขียนอยู่นะว่าเป็น Product of Wellcome Home นะครับ ตัวหม้อมันก็จะแบบว่าเป็นอะไรอะ พินฟู จริงๆมันชื่ออะไร เอาเป็นว่าเราจะเรียกมันว่า Wellcomm ละกันนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นไปตามราคาของมันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เห็นว่าสามารถหาซื้อกันได้ตั้งแต่ราคา100ต้นๆ จนถึงต่ำกว่า100 บาทก็มีนะครับ ที่บอกว่ามันเป็นไปตามราคาของมันเนี่ยก็คืออย่างวัสดุด้านนอกเนี่ยก็จะดูเป็นพลาสติกที่ จะไม่ใช่คุณภาพดีขนาดนั้นนะครับ คือกดตัวพลาสติกไปก็จะมีอาการบุ๋มๆนะ แล้วก็จับๆไปเนี่ยก็จะได้รู้สึกของความเป็นขันตักน้ำที่ใช้กันทั่วไปตามบ้านเนาะ ส่วนด้านในเนี่ยอันนี้เขาก็จะเป็นตัว โลหะเนี่ยแหละนะครับผม แล้วก็มีการเคลือบเอาไว้อยู่ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเทฟลอนนะครับ แต่ว่าตัวเทฟลอนเนี่ยคุณภาพขนาดไหนอันนี้ก็ ไม่กล้าพูดมากนักนะครับ แต่ว่ามันจับๆไปเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการแบบไม่ลื่นแล้วนะครับ ลองฟังเสียงดูได้ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยจะมีการแถมตัวของตะแกรงเอาไว้สำหรับอุ่นนึ่งอะไรพวกนี้มาด้วยนะครับ ใบถัดมาครับ อันนี้จะเป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า Simplus นะครับ อันนี้ก็จะถือว่า ดูดีขึ้นมากว่าเจ้าตัว Wellcomm ตัวนี้นิดนึงไม่นิดอะจริงๆผมว่าก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ ทั้งตัวของวัสดุแล้วก็หน้าตาเนี่ยผมว่าดีขึ้นกว่าเดิมมากเลยวัสดุภายนอกเนี่ยคือก็ยังเป็นพลาสติกเหมือนกันแหละ แต่ว่าตัวพลาสติกเนี่ยวัสดุก็จะเป็นแบบ PP นะครับ ซึ่งก็ถ้าว่าใครเคยใช้เป็นของทาง Xiaomi เนี่ยเข้าใจว่าคือจะค่อนข้างเนื้อจะประมาณนั่นแหละจะค่อนข้างคล้ายๆกันนะไอ้ตรงนี้ที่เห็นเป็นลายไม้เนี่ยคือเข้าใจว่าจะไม่ใช่ไม้จริงๆนะครับน่าจะเป็นตัว ลายของพลาสติกมันมากกว่านะครับแล้วก็ด้านในครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของเทฟลอนนะครับ ซึ่งมันก็ลองจับดูแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างตัวนี้กับตัวของ Wellcomm ในระดับหนึ่ง แล้วก็ความลื่นเนี่ยก็จะดูดีกว่าด้วย สำหรับฝาเนี่ยอันนี้ก็จะมาเป็นแก้วแล้วก็มีการเจาะรูสำหรับให้ไอน้ำมันออกมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับอันนี้จะเป็นตัว WANMI ก็จะเป็นของที่ขายอยู่ใน Xiaomi โหยวผินนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าคือตัววัสดุหน้าตานี้เนี่ยคือจริงๆจะค่อนข้างคล้ายๆกับของ Simplus นะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวพลาสติก PP เหมือนกันแต่ว่าคนละสีแค่นั้นเองแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบ ก้านจับแบบนี้เนาะแต่ว่าเป็นก้านแบบยาวๆยื่นออกมานะครับแล้วก็จะมีที่เสียบปลั๊กอยู่ ที่ตัวด้ามตรงนี้เลยแล้วก็ด้านในของตัว WANMI เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีสีแตกต่างออกไปแหละ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะมาจากสเปคที่เขาระบุเอาไว้ว่ามันจะใช้เป็นตัวของนาโนเซรามิกในการเคลือบนะครับซึ่งในตัวนาโนเซรามิกเนี่ยเท่าที่เราลองหาข้อมูลดูก็คือว่ามันก็จะมีความทนทานแล้วก็ช่วยให้ทำความสะอาดรวมถึงไอ้พวกคราบต่างๆเนี่ยจะติดได้ยากกว่าแต่ข้อที่ด้อยกว่าตัวของเทฟลอนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการทำความร้อนที่อาจจะช้ากว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัวฝานะครับอันนี้ก็จะเป็นแก้วเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะมีดีไซน์ที่พิเศษกว่าชาวบ้านเขาหน่อยก็คือว่าไอ้ที่เห็นเป็นขาแบบนี้เนี่ยคือมันสำหรับ ทำให้เราสามารถตั้งได้ เช่นเดียวของตัว Wellcomm นะก็คือจะมีเป็นตัวตะแกรงนึ่งมาให้ด้วยนะครับ ตัวตะแกรงของ2อันนี้เนี่ยคือจริงๆมีไว้มันก็ดีอยู่แหละแต่ว่าคุณภาพของเจ้าตัว WANMI เนี่ยมันก็แอบดูโอเคอยู่นะดูแล้วก็น่าใช้ดีแต่ว่ามันก็จะไม่ได้มีบอกนะว่ามันเป็น ตัวพลาสติกแบบ food grade หรืออะไรยังไงบ้างแต่ที่จะหนักหน่อยเนี่ยคือเจ้าตัวของ Wellcomm ตัวนี้แหละคือพลาสติกมันดูแบบ เป็น ไม่น่าจะใช่เป็นพลาสติก food grade แน่ๆ 100% น่ะถ้าเป็นไปได้ก็หาอะไรมารอง ระหว่างเจ้าตัวตะแกรงนี้กับอาหารของเราสักนิดหนึ่งละกัน สำหรับน้ำหนักของทั้ง3ใบนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ตัวของ Wellcomm เนี่ยน้ำหนักของมันก็จะเบาเบาตามราคานะครับจับแล้วก็จะแบบเอ๊ะ มีอะไรอยู่ด้านในบ้าง จริงๆก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าแกะเลยไหม
ต้มก่อน
อ๋อ แล้วก็ความจุนะครับตัวของ WANMI แล้วก็ Simplus เนี่ยเขาจะเคลมเอาไว้ว่ามันจะได้เท่ากันที่ 1.5 ลิตรนะครับ ส่วนตัว Wellcomm ตัวนี้เนี่ยคือตามสเปคจะบอกว่าใช้น้ำได้อยู่ที่ประมาณ 1.2 ลิตรนะครับแต่ว่าถ้าว่าเราเติมให้มันเต็มอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.4 ลิตรนะโดยตัวมันเองมันก็จะ ไม่ได้มีเป็น ขีดบอกระดับน้ำที่มันสามารถเติมเต็มได้นะครับ ส่วนการเสียบไฟใช้งานนะครับผมของเจ้า2ใบนี้เนี่ยจะค่อนข้างคล้ายๆกันก็คือจะมีที่เสียบปลั๊กนะครับผมเข้าไปที่ด้านหลังนี้เลยแต่ว่าตัว WANMI อย่างที่บอกไปว่า เขาจะมีที่เสียบอยู่ตรงด้ามจับตรงนี้นะ ความยาวของสายไฟเนี่ยก็จะใกล้ๆกันที่ประมาณ1เมตรเท่านั้นนะครับ จะสั้นไปไหน แต่ตัวของ Wellcomm เนี่ยสายมันจะ บางกว่าชาวบ้านเขานะครับนี่คือมันจะนิ่มๆหน่อยเลยอะ แต่ตัวอื่นมันจะรู้สึกว่าหนาแล้วก็แข็งแรงนะครับถ้าเกิดว่าเจอความ กระแสไฟสูงๆเนี่ยน่าจะเอาอยู่สบายๆแหละ แต่ข้อควรรู้อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเจ้าตัว WANMI เนี่ยคือหัวมันจะมาเป็นหัวแบบปลั๊กจีนนะครับทำให้ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครไม่มีปลั๊ก ที่สามารถที่จะเสียบแบบนี้ได้เนี่ยก็ต้องไปหาเป็นตัวหัวแปลงนะครับซึ่งอันนี้ก็ระวังให้ด้วยนิดนึงละกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ที่มีการเชื่อมต่อ ใช้ไฟสูงๆแล้วไปต่อหัวแปลงเนี่ยอันนี้ก็จะมีโอกาสที่หัวปลั๊กมันจะไหม้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวของ Wellcomm เนี่ยอันนี้ก็จะมาเป็นหัวแบนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว Simplus เนี่ยอันนี้จะดูดีสุดนะก็คือจะมาเป็นหัวกลมเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานของ ปลั๊กในบ้านเราในสมัยนี้นะครับ สำหรับการปรับระดับความร้อนของทั้ง3ใบนี้นะครับก็จะเหมือนกันที่สามารถได้เป็น2ระดับนะครับแต่ว่าวิธีการปรับจะแตกต่างไปเล็กน้อยโดยเจ้าตัว Wellcomm เนี่ยอันนี้จะมาเป็นสวิตช์นะครับผมส่วนตัว Simplus เนี่ยอันนี้จะมาเป็นลูกบิดอย่างนี้นะครับก็คือเลื่อนไปได้เลยว่าเป็นเบอร์1เบอร์2แล้วก็ตัว WANMI เนี่ยอันนี้จะมาเป็นตัวสลักเป็นสไลด์แบบนี้นะครับ โดยการใช้ไฟสูงสุดเนี่ย2ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่600วัตต์นะครับแต่ว่าตัว WANMI เนี่ยจะอยู่ที่700วัตต์ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูเลยละกันว่าทั้ง3ใบนี้เนี่ยทำความร้อนได้ดีหรือว่าได้เร็วช้าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เราได้ทดสอบการทำความร้อนของหม้อทั้ง3ใบนะครับโดยการใส่น้ำลงไปที่ก้นหม้อแล้วก็สังเกตตอนที่น้ำเริ่มเดือดเกิดฟองผุดขึ้นมา สำหรับหม้อ Wellcomm ตัวราคาประหยัดเนี่ยสามารถทำความร้อนได้ไวสุดทั้ง2ระดับเลยนะครับ แล้วรองมาก็จะเป็นตัว Simplus แล้วก็ WANMI ตามลำดับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำอาหารจริงๆเนี่ยอันนี้ถ้าแบบกิน2คนถ้วยหนึ่งก็น่าจะต้องใช้น้ำสักประมาณ400มิลลิลิตรนะครับโดยไฟอ่อนแล้วก็ไฟแรงเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ตัว Wellcomm เนี่ยอันนี้จะใช้เวลาทำอุณหภูมิ 90 องศาเนี่ยที่ประมาณ 9 นาทีกว่าๆนะครับ แล้วก็ทำอุณหภูมิสูงสุดดีขึ้นไปถึง 96 องศาได้นะครับซึ่งก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 11 นาทีแล้วก็ไฟเนี่ยก็จะยังคงใช้อยู่ที่ประมาณ 300 วัตต์นะครับ ส่วนตัว Simplus เนี่ยอันนี้ก็จะทำอุณหภูมิได้สูงสุดที่ประมาณ 90 องศาใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 11 นาทีครึ่งนะครับไฟเนี่ยอันนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 300 วัตต์ ส่วนตัว WANMI เนี่ยใช้เวลาในการทำอุณหภูมิ 90 องศาที่ประมาณ 9 นาทีนะครับ แล้วก็ทำอุณหภูมิสูงสุดขึ้นไปเนี่ยดีดอยู่ที่ประมาณ 94 องศา ก็จะใช้เวลาที่ 10 นาทีกว่าๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวหม้อก็จะปล่อยอุณหภูมิเนี่ยค่อยๆลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 88-89 องศาครับ โดยกำลังไฟที่ใช้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 340-350 วัตต์นะครับ และเมื่อเปิดเป็นไฟแรงระดับ 2 นะครับ ตัว Wellcomm เนี่ยอันนี้ตัวความร้อนของมันเนี่ยจะทำขึ้นไปได้สูงสุดที่ประมาณ 96 องศานะครับ เวลาที่ใช้เนี่ยอันนี้จะอยู่เพียงแค่ 4 นาทีครึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนกำลังไฟเนี่ยอันนี้ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 620-630 วัตต์ครับ โหมดนี้จะมีการตัดไฟเมื่อความร้อนขึ้นไปสูงตามที่กำหนดเอาไว้นะครับ แล้วก็จะติดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ตัว Simplus เนี่ยตัวหม้อจะทำความร้อนขึ้นไปสูงสุดเนี่ยที่ประมาณ 96 องศาเหมือนกัน โดยใช้เวลาเนี่ยประมาณ 5 นาที กำลังไฟเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 600 ถึง 620 นะครับ โหมดนี้จะมีการตัดไฟเมื่อความร้อนขึ้นไปสูงตามที่กำหนดเอาไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งมันถึงจะติดขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ส่วนตัว WANMI เนี่ยตัวหม้อทำความร้อนสูงสุดที่อุณหภูมิประมาณ 97 องศานะครับ โดยใช้เวลาเนี่ยประมาณ 5 นาที กำลังไฟที่มันใช้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 วัตต์นะครับ ดูคร่าวๆแบบนี้เนี่ยเหมือนกับตัว 100 บาทเนี่ยแอบมีความแรงแล้วก็ทำความร้อนได้เร็วที่สุดเลยเนาะ แต่ว่าจริงๆมันก็คงไม่ใช่ เรื่องที่เป็นต้องดูเป็นประเด็นหลักอะน่าจะมีเรื่องอื่นๆด้วยแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปลองต้มบะหมี่ดูกันต่อเลยนะครับ ว่าถ้าว่าเราหิวๆมาเนี่ยอยากต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยกินพร้อมกับไข่สัก1ฟองเนี่ยอันนี้จะต้องใช้เวลากี่นาทีถึงจะได้กินนะครับ ของ Wellcomm นี่เริ่มมีนี่แล้วนะ เริ่มมีฟองปุดๆขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็มีบางๆ ส่วนตัวของ WANMI นี่ดูยากโคตร แต่ก็เหมือนว่าจะ มีฟองเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มีนะฮะ อันนี้ดูพร้อมมากแล้วอะ อันนี้ที่ความที่กระทะมันตูดมันจะกว้างกว่านะมันก็เลยดูมันจะ มีความเดือดปุด เยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ แล้วจริงๆเนี่ยทรงมันจะเหมาะกับการเอาไปต้มกินพร้อมๆกัน2คนเลยมันนั้นน่าจะมากกว่านะ แต่ว่า2อันนี้มันดูเดือดปุดแต่นี้มันยังไม่ค่อยเดือดปุดเท่าไหร่อ่ะ แต่นี้จริงๆนี่น่าจะได้แล้วนะเนี่ยควรจะได้ละ มันต้องใส่ไข่ใส่เครื่องปรุงให้จบก่อน เฮ้ยนี่มันดันแล้วอะ โอ้ เฮ้ยแต่น้ำมันกระฉูดมันจะขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะ ไข่ล้างยังวะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ต้องปิดแล้วล่ะ อันนี้มันไม่เดือดปุดเลยอะ จริงๆอันนี้ก็ไม่ควรไม่เหมาะไม่ควรนะฮะที่จะเอาเป็น ส้อมแบบนี้นะมีความเสี่ยง โอ้แต่อันนี้มันแบบ มันดูร้อนกว่าชาวบ้านเขาเลยอะ สองอันนี้นี่คือแบบ ยังต้องดูแล้วน่าจะต้องไปต่ออีกหน่อยนึง โอ้ยแต่นี้ก็นี่มันฟูขึ้นมาจนในนี้จะล้นแล้วเนี่ยเห็นปะ เนี่ยล้นแล้วเนี่ยล้นแล้วเนี่ย อ่ะงั้นก็ ปิดแล้วนะ เละแล้วเหมือนกันเละแล้วเหมือนกัน เนี่ยอันนี้ก็สะดวกนะแบบว่าตั้งๆนี้ได้เลย อันนี้ลองจับตรงด้านหม้อหลังจากที่ต้มเสร็จดูนะคือแต่ละอันเนี่ยก็ จะไม่ได้ร้อนแตกต่างกันมากนะครับคือถ้าเกิดว่าลองเอา เป็นเทมกันยิงดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็จะอยู่ที่ประมาณ 41-42 องศานะครับก็ จับได้อะนะครับไม่ได้ รู้สึกมันร้อนอะไรทั้ง3อันเลยนะครับ อ่ะ ต้องจัดการแล้วล่ะก่อนที่มันจะอืดไปมากกว่านี้ อร่อย ร้อน
A few moments later.
นอกจากจะต้มบะหมี่แล้วก็ยังทำอาหารง่ายๆอย่างอื่นได้ด้วยนะ อันนี้เราก็ลองทอดเฟรนช์ฟรายกันดูนะครับ ปรากฏว่าหม้อ Wellcomm เนี่ยทำความร้อนขึ้นไปสูงเกือบ 150 องศาเลย ส่วนหม้อ Simplus เนี่ยอันนี้ก็ทำความร้อนขึ้นไปสูงประมาณ 140 องศานะครับ ส่วนหม้อ WANMI เนี่ยอันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นหม้อที่ทอดได้เส้นสวยที่สุด แล้วก็ทำความร้อนขึ้นไปสูงถึง 167 เลยนะครับ ที่อุณหภูมิมันขึ้นไปสูงกว่าการต้มน้ำเนี่ย อันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเพราะจุดเดือดของน้ำมันเนี่ยสูงกว่านั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละอันเนี่ยจะสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายขนาดไหนนะครับ ตัวราคาแพงที่สุดก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างก็คือเจ้าตัว WANMI นะครับ ชืบด้วยพลังแห่งเซรามิกแทบเกลี้ยง ตัวต่อไป Simplus นะครับ อันนี้จะมีคราบเยอะหน่อยนะ มาดูกัน จริงๆอันนี้ก็ไม่ได้ยากนะ มันจะมีตัวไอ้ตะกี้ไข่เราจะตอกไม่ดีนะครับผม ลงไป มันจะมีการติดหน่อย แต่ว่าก็เอาออกได้นะ นี่ สุดท้ายมาดูกันที่ตัว Wellcomm ออกนะครับผม แต่ว่าก็จะอาจจะยากๆนิดนึง ยากกว่าไอ้2ตัวนั้นหน่อย ชึบ โอ้ กดนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันก็เริ่มมีเสียงเปาะแปะ จากไอตัวพลาสติกอะนะ ยังไงก็ระวังด้วยละกัน อย่างนี้นะครับ อันนี้พอเช็ดความสะอาดออกมาแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับยังไม่ได้ใช้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่เอาไปล้างกันด้วยอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมไม่ควรจะทำแบบนี้เสร็จปั๊บแล้วดูสะอาดก็ปล่อยไปอย่างนี้นะ ซึ่งการล้างเนี่ยเอาจริงส่วนตัวผมจะรู้สึกว่าไอ้หม้อแบบนี้ทั้ง3ใบเลยเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการล้างด้วยกันทั้งหมดนะครับ คือด้วยความเคยชินละมั้งที่แบบว่ามีหม้ออย่างเงี้ยเวลาเราล้างเราจะล้างแบบหมดเลยทั้งนอกทั้งในอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าหม้อแบบนี้นะครับ เราจะล้างได้แต่ภายในอย่างเดียวนะ แต่ภายนอกเนี่ยถ้าจะทำความสะอาดเนี่ยเข้าใจว่าแค่เช็ดนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ คือทำมากกว่านั้นไม่ได้ เพราะว่าอะไร ก็คือเนี่ยไอ้ตรงด้านหลังมันเนี่ยตรงนี้พวกนี้มันก็จะเป็นรูของปลั๊กเสียบใช่ไหมแล้วด้านล่างมันก็จะมีเป็นรูที่แบบระบายความร้อนอะไรพวกนี้ไง ถ้าเกิดว่าเราเอาไปล้างตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยล้างแบบทั่วๆขึ้นมาแน่นอนว่าน้ำมันเข้า แล้วก็มีโอกาสที่ วงจรไฟฟ้าทั้งหลายทั้งแหล่ด้านในเนี่ยจะเสียหายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำความสะอาดอย่างไรก็ควรที่จะเอาแค่ด้านในตรงนี้เนี่ยก็พอครับ ก็เนี่ยเอาเป็นฟองน้ำใส่พวกน้ำยาล้างจานน้ำมันลูบๆอะไรพวกนี้สักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตอนใช้งานเนี่ยยังไงก็ตะกี้นี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีๆขนาดนั้นนะที่แบบเอาช้อนสแตนเลสมาใช้เลยนะมันก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดรอยขีดข่วนได้นะครับ ก็ใช้เป็นพวกทัพพีไม้หรือพวกนี้เนี่ยก็จะดีกว่าแล้วเป็นพวกซิลิโคนไปเลยนะครับ หรืออย่างตัวของ WANMI เองเนี่ยจริงๆของเขาเนี่ยจะมีเป็นตัวทัพพีไม้มาให้ด้วยนะก็ใช้ตัวที่แถมมากับกล่องได้ก็จะดีกว่านะครับ ว่าแล้วก็ เดี๋ยวลองมาแกะกันดูสักหน่อยนึงแล้วกันว่าไอ้ตัวนี้ที่มันโอ้โหมันเบาโหวงขนาดนี้เนี่ย มันจะแตกต่างจากชาวบ้านเขาขนาดไหนนะครับ แกะกล่องนี่ไม่ค่อยได้ทำนะหลังๆมาเรา เป็นแกะเครื่องให้เพื่อนๆดูซะมากกว่านะฮะ มีแค่นี้จริงดิ คือเนี่ยอันนี้คือหม้อ แล้วเนี่ยก็คือมันเหมือนกับ เป็นตัวสวิตช์เพื่อบอกว่าจะเอาไฟเข้ามาเยอะขนาดไหนแล้วก็คือตัวทำความร้อนมันก็จะอยู่กับตรงด้านฐานของหม้อนี้เลยอ่ะมันมีอยู่แค่นี้แหละแล้วเนี่ยคือถ้าจับอย่างที่เห็นนะฮะคือนี่มันก็เป็นตัวหม้อแล้วอ่ะ คือแม่เจ้า เดี๋ยวขอไปดูตัวที่มันแพงขึ้นกว่าหน่อยแล้วกันคือ มันน่าที่จะมีความ safety อะไรขึ้นกว่าเดิมบ้างนะครับ แทบไม่ต่างกันว่ะ แล้วก็มีตัวควบคุมไฟ อันนี้ปลั๊กมาตรงนี้นะ อ๋อแล้วนี่ตัวทำความร้อนคือจะเป็นขดไอ้ตัวเนี้ยมันคือจะเป็นขดทำความร้อน ดูแล้วเหมือนจะถอดได้ไหมได้เกือบได้เลยเหมือนกันอะ เหมือนกันเลยแต่ว่าก็ มันก็จะมีความต่างที่ตัววัสดุหม้อจริงๆนั่นแหละ ไอตัวเนี้ยหม้อมันจะดูแบบ กระลกกระแลกที่สุดแล้วมันบางที่สุดแล้วมั้ง ไอตัวนี้หม้อก็แอบดูดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงแล้วก็ไอตัวเคลือบมันก็จะเห็นเลยว่าเคลือบมันก็ใช้ได้อยู่ สายด้านในเนี่ยอันนี้ไอตัวที่มันจะเห็นที่มันจะมีเหมือนกันของ2ตัวนี้เนี่ยคือมันจะมีการ พัน อันนี้ไว้รอบนึงนะถ้าเกิดว่าใครเป็นช่างไฟฟ้าหรือยังไงก็ มาแวะเวียนบอกกันได้นะว่ามันคือมันเอาไว้ร้อยทำอะไรบ้างแต่ตัว Wellcomm เนี่ยมันจะไม่มีตัว แบบนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้น่าจะชัดเจนแล้วว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาไปล้างแล้วน้ำเข้ามาเนี่ย คือน้ำมันก็จะมาโดนอะไรตรงนี้เนี่ยแหละนะครับแล้วมันก็จะทำให้เกิดการลัดวงจรแน่นอน และก็อันนี้เนี่ยไม่เท่าไหร่ก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันมีคราบสนิมขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่ผมว่าคือความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดนะ ผมว่าอยู่ที่ขนาดสายไฟ ขนาดสายไฟของไอตัว Wellcomm อ่ะดูแล้วมันจะ เส้นบางเส้นเล็กกว่าชาวบ้านเขาอันนี้ตั้งแต่ไอตัวสายนี่แล้วอะตั้งแต่สายปลั๊ก เสียบแล้วอะมันก็เส้นก็เล็กกว่าชาวบ้านเขานะไอ้นี่ก็เส้นบางกว่าเขาเลยการร้อยวงจรก็จะไม่มีการป้องกันอะไรสักเท่าไหร่อะนะ ก็ตามราคาแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็ซื้อไปเราก็ใช้งานกันด้วยความระมัดระวังนิดหนึ่งละกันนะครับอันนี้ก็จะได้เห็นของความแตกต่างแต่ละตัวกันไปแล้วเราก็จากการใช้งานมาเนี่ยมันจะมีเรื่องหนึ่งที่เราเจอเป็นความประหลาดของไอ้ตัว Simplus นิดหนึ่งละกัน ถ้าเกิดว่าเราเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้นะครับคือถ้าเป็น2ตัวนี้ กำลังไฟมันจะลงกลายเป็นศูนย์คือจะไม่กินไฟเลยแต่ของ Simplus เนี่ยมันจะยังกินไฟอยู่ที่ประมาณ1วัตต์ตลอดเวลานะครับแล้วก็ในบางครั้งจริงๆเราก็มีเจอว่าหม้อมันไม่ลดความร้อนลงเลยคือต่อให้แบบปิดแล้วเนี่ยคือหม้อมันยังมีความร้อนอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครจะซื้อเจ้าตัว Simplus ไปใช้เนี่ยถ้าใช้เสร็จแล้ว ถอดปลั๊กไปเลยจะดีที่สุดนะครับแต่เอาจริงๆเนี่ยก็คงไม่ใช่แค่ Simplus ไอ้2ตัวนี้จริงๆคือ ที่มันเกี่ยวกับความร้อนเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามัน ผมมันก็ไม่ได้จำเป็นอะเนาะที่จะต้อง เสียบค้างทิ้งเอาไว้อะถ้าเป็นไปได้ใช้เสร็จปั๊บดึงทิ้งไปเลยได้ก็จะดีที่สุดนะครับโดยสรุปแล้วถามว่าไอ้3หม้อนี้ผมว่าจริงๆแต่ละหม้อมันก็เป็นไปตามราคาของมันนั่นแหละถ้าจะมีข้อควรรู้นิดนึงคือไอ้ตัวนี้เนี่ยจะมีน้องในทีมที่เขาใช้อยู่แล้วก็บอกว่าใช้มาสักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันนะว่ามันกี่เดือนอะแต่ว่ามันจะเริ่มเห็นอาการลอกของไอ้ตัวเทฟลอนตัวนี้เนี่ยให้เห็น ซึ่งถ้าเมื่อไหร่เจออาการลอกแบบนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยดีกว่านะมันเดี๋ยวจะกลายว่าเดี๋ยวเราจะกินในตัวสารเคลือบพวกนั้นเข้าไปซะเปล่าๆนะครับถ้าถามว่าจะซื้อตัวไหนดีไอ้ตัวนี้จริงๆก็ไม่อยากจะว่ามันมากมันก็ตามราคาของมันจริงๆอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์แล้วกันแต่ถ้าเลือกได้จริงๆเลี่ยงได้เลี่ยงเถอะถ้าส่วนตัวผมนะผมว่าผมคง ไม่เอาตัวนี้คือถ้าเกิดว่ามีงบหน่อยจริงๆเนี่ยก็ถ้าซื้อเป็นตัวที่ราคาแพงหน่อยนะครับผมแล้วก็ดูแล้วน่าจะทนทานกว่าเนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็น option ที่ดีนะครับถ้าให้ผมเลือกจริงๆสุดท้ายผมอาจจะไม่ได้ใช้ทั้ง3ตัวนี้เลยอาจจะเลือกเป็นหม้อสแตนเลสธรรมดามากกว่าแล้วก็ ใช้กับตัวเตาไฟฟ้า induction นะครับเพราะว่าจริงๆเตาไฟฟ้า induction จริงๆมันตัวมันเองมันก็จะค่อนข้างประสิทธิภาพต่อพลังงานที่ใช้เนี่ยถือว่าดีกว่าพวกหม้อที่มันเป็นขดลวดแบบนี้ด้วยอะเนาะก็เฮ้ยจริงๆพูดถึงเตา induction เราก็เคยมีพูดไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมว่าเราจะมี ลองตัวของเตา2หัวให้ดูกันก็เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันเดี๋ยวมาให้เลยแล้วกันเร็วๆนี้แน่ๆนะครับโอเค ก็น่าจะครบถ้วนทุกอย่างแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรจะแชร์หรือว่าอยากพูดคุยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็มาคุยกันได้ในคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแล้ว ยังไงถ้าเกิดว่าถูกใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือว่ากดไปดูคลิปเก่าๆของเราได้รวมถึงกด subscribe ไปกับช่องของเราด้วยนะครับเราจะได้ไม่พลาดกันว่าครั้งหน้าเราจะมีอะไรมาลองให้อีกหรือว่าไม่ใช่ลองให้และเป็นลองแกะเนี่ยแหละนะครับ โอเค คราวนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ